ฉลามชลโหน่งบางทรายครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โหน่งบางทรายครับ
อยู่ที่
ชลบุรีครับ
ที่เดิม
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นคู่ซ้อมไฟต์นี้
มีเข็มเพชรสกลพัฒน์พวกพี่พี่ในค่ายครับ
พวกในค่ายชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับบุรี เคยต่อยกันยัง
ครับ เคยครับ
ล่าสุดเลยป่ะ
ครับ
วันนั้นเป็นไง
พลิกชนะมาครับ
พลิกชนะเขามาด้วยเขาเป็นมวยสไตล์
ครับ ฝีมือเหมือนกัน
วันนี้มาเจอใหม่ไฟต์ที่สองเลย
ครับ ครับ
ไม่ต้องฉีกคู่เลยใช่ไหม
ครับ
มาให้เขาล้างตา
ครับผม
คิดว่าวันนี้เขาจะล้างตาเราได้ไหม
ก็ยากหน่อยครับ
อ่า วันนั้นเราชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดเบียดครับ
อ๋อไปเบียดกันแล้วมากินไปปลายยก
ครับผม ครับผม
อืมวันนั้นต่อยกันเบียดเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกครับ
ร้อยหกวันนี้ไม่ต่อยร้อยเก้าอ่ะ
มันเขายกคู่มาครับ
อ๋อยกคู่มา คือเงี้ยต้องต่อยวันที่
ยี่สิบสองครับ
อ๋อก็เลยยกมาทั้งคู่เลยก็เลยปล่อยมาต่อยเลยเป็นร้อยเก้าเมื่อเช้ามาเป็นไง
ครับผม มาเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ปอนด์หกครับ
ก็คือวิ่งนี่ผ่านเรียบร้อยแล้วชุดเดียวเลย
ผ่านแล้ว ครับผม
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมย้ำชัยชนะนะ
ครับผม
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
สองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากพี่น้องชลบุรีเป็นกำลังใจด้วยครับสู้เต็มที่ครับ
พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ
ครับผม ครับ